เอาละครับก็สวัสดี CFFC ทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว LegacyST อาณาจักรแห่งความบันเทิงภูมิใจเสนอ Poke saga วันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะฮะ ก็กิจกรรมนี้ผมก็รอคอยนะฮะ ก็ผมก็เก็บของไว้รอกิจกรรมนี้พอสมควรเลยล่ะนะฮะ นั่นก็คือกิจกรรมเอาคืนนั่นเองนะครับผมนี่กิจกรรมนี้นะ ได้ รออย่างนานแต่ว่าตอนนี้ผมไม่รู้ผมจะเอาอะไรนะฮะ และกิจกรรมในครั้งนี้ก็มีนะฮะ เติมเงินนะฮะ เติมเงินเลือกของรางวัลนี้ก็มาอีกเช่นเคยนะครับผม ไปเลือกเติมกันได้นะฮะ แล้วก็โปเกมอนสุดเทพนะฮะ ถ้าอยากได้ไอ้เนี่ยก็ไปสุ่มเอาเองนะฮะ ตอนนี้ผมก็ ไม่อยากได้นะ เอาของฟรีดีกว่านะ ก็ รอไปก่อนนะตัวนี้น่าจะได้ยากสุดๆเลยล่ะ แล้วก็เติมเงินนะฮะ อันดับเติมเงินไอ้ใช้เพชรนะครับผม มีถ้าใครอยากได้ก็ใช้เพชรกันเยอะๆนะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับผม นี่เติมเงินอีกเช่นเคย โอ้โห มีแต่กิจกรรมเติมเงินนะฮะ ก็ชุดแฟชั่นนะครับผม อยากได้ก็ไปเอานะฮะ นี่ชุดแฟชั่นชุดนี้เลย จัดไปครับผม แล้วก็ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับผม นี่ ไปจับจองก็ได้นะฮะ ไปจับจองก็ได้แล้วซื้อกันได้ครับผม แต่เราไม่สนฮะ กิจกรรมในครั้งนี้เราจะเลือกอย่างเดียวครับ เอาคืนนี่เองนะฮะ ผมก็เก็บของที่เอาไว้แลกก็พอสมควรแล้วล่ะนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าผมจะแลกตัวอะไรดีนะครับผม เดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่งนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็แลกกิราติน่าร่างบัสเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไรดี อาจจะเป็นมิวไอ้ปิกาชูก็ได้นะฮะ ปิกาชูแล้วก็ไอ้หินนี่ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวขอคิดดูก่อนว่า ไอ้ของแลกผมจะพอหรือเปล่าสำหรับการแลกของพวกนี้นะฮะ ถ้าไม่ปิกาจูก็ไอ้หินเนี่ยครับ แล้วก็ถ้าอย่างสุดท้ายก็คุ้มสุดก็ได้เป็นใบแม็กนะฮะ น่าจะสนใบแม็กนะผม เดี๋ยวขอคิดดูก่อนว่า มันจะพอหรือเปล่านะ เพราะว่ามันต้องใช้ต้อง 20,000 ก่อนเลยอะนะ 20,000 ผมไม่รู้ว่าผมจะพอหรือเปล่านะครับผม มาครับผมมาดูของที่ผมดองไว้นะดองไว้โคตรนานนะเป็นชาติแล้วนะ โอ้โห โคตรเยอะ 100 200 300 400 ก่อน โอ้โห นะฮะ คลังคือผมเต็มเลยฮะ กล่องอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไปกดกล่องแป๊บนึงนะฮะ กดให้หมดก่อนแล้วก็มาเจอกันทีหลังครับผม โอเค ไป
Okay.
มาครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็ กดกล่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงหมดคลังนะครับ แล้วก็ได้ไอ้พวกนี้มาเยอะแยะเลยนะครับ ของเอาไว้แลกเยอะแยะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแลกกันนะว่ามันจะพอสำหรับปิกาจูของเราหรือเปล่านะครับ ถ้าจะแลกปิกาจูเนาะ แต่ว่าผมคงไม่พอสำหรับไอ้ Seeker Master หรอกนะครับ ไม่รู้ว่าไอ้ปิกาจูธรรมดาเนี่ยจะพอหรือเปล่า เพราะว่ามันต้องใช้ตั้ง 20,000 ก่อนในการแลกนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับ ถ้าไม่พอผมอาจจะเอาหินก็ได้นะครับผม หินนี้เดี๋ยวก็คิดอีกทีว่า นะครับ 200 นี่ แล้วก็ใช้อีก 2,000 เพชร มันจะพอหรือเปล่านะครับผม มันจะได้แลกได้เท่าไรนะ จะได้บวก4หรือบวก5นะครับ เดี๋ยวเรามาแลกดูกันดีกว่าว่าจะได้เท่าไรนะครับผม เอาไปให้หมด เอาไปให้หมด นะครับ ถ้าเผื่อแบบไม่พอปิกาจูก็อาจจะเอาหินก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวแลกให้หมดก่อน บวก2 1ขีดไป อันนี้ไม่จำเป็นนะ บวกแต้มเฉยๆ อันนี้ก็ เอา1ก่อนแล้วกัน 2เอาไว้ทีหลัง เอา1ก่อน เดี๋ยวดูก่อนว่ามันพอหรือเปล่า อันนี้ธรรมดา ธรรมดาก็เอาไปให้หมดเลยครับ อันที่แบบดีๆก็เอา1ขีดไปก่อนนะครับผม นะ อันนี้ด้วย นะ เกาะไป แล้วก็เกาะอีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ เกาะนี้ เพิ่มแต้มเฉยๆใช่เปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ก็เอาไปทั้ง 1 2 3 เลยแล้วกันนะฮะ นี่กดไปกดแบบไม่มีอีโก้นะผม นะ กดแบบไม่มีอีโก้ กดไปเรื่อยๆครับผม นะ อันนี้ด้วย จัดไป อันนี้อีก โอ้โฮ โคตรเยอะ โอ้โฮ เสียไปเยอะแล้วเนี่ย ได้ตั้ง 3,000 เอ๊ะ แค่ 3,000 เอง โอ้โฮ ได้ตั้ง 3,000 เอง <sighs> โคตรเยอะเลยครับผม นะ โอ้โฮ โคตรเสียของเลย ดองมาตั้งแต่กิจกรรม ที่แล้วอะ ที่เอาไว้แลกกิจกรรมที่แล้วอะ ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนนะครับ ที่ผม แลก Giratina สติกเกอร์ Giratina ของ ครั้งแล้วอะ โอ้ ไม่รู้จะพูดยังไงนะผม ก็ นะฮะ ตอนผมดองมาโคตรนานนะ เป็นเดือน 2 เดือนได้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตอนนี้ก็ โอ้โฮ ยังไม่พออีก 20,000 น่ะ ยังไม่ถึงเลย โอ้โฮ จะหมดคลังแล้วเนี่ย ยืนก็ 2 ขีด 3 ขีดแล้วเนี่ย เอาไงดีเนี่ย อันนี้ไปด้วยขีดหนึ่งเอาให้หมดครับผม อันไหนที่ไม่จำเป็นขีดหนึ่งก็เอาให้หมดนะครับ มาอันนี้อีกพืชไป อันนี้อีกน้ำแข็งไป นี่อะไรอะไรเอาไปเอาให้หมดนะเอาให้หมด นี่3อัน นี่1อันนี่ก็1อันนี่ก็1อันครับผมโอ้โฮแค่6,000เอง 6,600นะฮะ ไอ้หยา แล้วก็ เนี่ยผมดองไว้อุตส่าห์ดองไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ อา อันนี้ก็กดไป อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยนะครับอุตส่าห์ได้มาจากกิจกรรมที่แล้วนะครับผม อันนี้อีก อุตส่าห์ไปซื้อมานะครับอุตส่าห์ซื้อดองมาตั้งเยอะตั้งแยะนะครับได้100กว่าชิ้นเองนะครับผม มาอะไรอีกอะไรต้อง ไอ้ตั๋วนี้มันโอ้รำคาญนะครับกิจกรรมทีละโคตรแพงเลยมาแลกหินนะครับโอ้ นะครับเสียเวลามากเลยอะ ได้10,000แล้วครับผม อันนี้ก็เอาไปให้หมดนะเอาไปให้หมดนะครับหินเมกานะครับก็น่าจะไม่เอาวิวัฒนาการตัวอะไรแล้วล่ะนะครับเอาไปให้หมดครับผม 12,000เองเหรอ ไอ้หยา เหลืออะไรอีกเนี่ยเรา ขีด2แล้วกันขีด2ไป ขีด2ไปเหลือขีด3แล้วกัน ดูซิว่าจะเหลือเท่าไร จะถึง20,000ไหมเนี่ยฮะ จะได้แลกปิกาจู โอ้โฮ สีท่าจะไม่ถึงครับท่านผู้ชม อันนี้ด้วย อะฮะสปีด2ขีดไปเพิ่มเลือดไป37ชิ้น อะไรตีชิ่งตีชิ่งครับผมไป นี้ด้วยนี้ด้วย นี้ด้วย Critical อะไรอีกหมดยัง นี้ไม่ได้ยาไม่ได้เอาดาวไปแล้วกัน หมดแล้วเหรอ 15,000เหรอโอ้โฮต้องแลก3ขีดแล้วเหรอเราเนี่ย อันนี้ ลอง3ขีดไปพอเปล่าเนี่ย3ขีดโอ้โฮ โอ้โฮเสียของมากเลย3ขีด ดูดิ พอหรือเปล่าเนี่ย โอ้โฮ 16,000เป็นไง โอ้โฮ 17,000แล้ว อย่างอื่นโอ้ไม่ได้แล้วอะอย่างอื่นเสียของมากเลยอะ เอาไงดี อย่างอื่นมันได้ยากอะ เฮ้ มีอะไรใส่ได้อีกไหมเนี่ย ชิปฟักทองไม่ได้ สติกเกอร์ไม่ได้โอ้ ตายแล้ว ไม่มีอะไรแลกท่านผู้ชมโอ้โฮได้แค่ 17,284 นะฮะโอ้อันนี้ได้แค่1โอ้โฮ โอ้โฮ โคตรไร้ประโยชน์เลยเนี่ยนะ โอ้โฮ 17,000 เอง ตายแล้วปิกาจูไม่ได้แล้ว นะครับสงสัยผมต้องเอาหินของ ไอ้นั่นแล้วล่ะนะครับ หินของกิราติน่านะครับผม เดี๋ยวมาดูก่อนว่า เดี๋ยวผมขอคำนวณก่อนว่า ถ้าผมแลกหมดเนี่ยมันจะใช้เพชรเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็จะใช้ไอ้ของแลกเปลี่ยนอะมันจะพอหรือเปล่า ผมอยากทำให้ถึงบวก8บวก9อะ แต่ไม่รู้ว่าต้องใช้เท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวขอไปคิดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็คิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็คิดว่าน่าจะแลกไว้สักลองสักชิ้น2ชิ้นดูก่อนนะครับ เพราะว่าผมมีอยู่แล้วชิ้นหนึ่งนะครับบวก4ชิ้นหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวลองแลกดูว่ามันสามารถจะเป็นบวก8บวก9ได้หรือเปล่านะครับ ลองดูว่ามันต้องใช้เท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ที่เหลือนะครับผมจะเอาไปแลกใบแม็กนะครับใบแม็กเอามาให้โปเกมอนนะครับผม มา แล้วก็ตัวอื่นๆก็ ไอ้เซคอมกับไอ้เซคอมสีดำแล้วก็ตัวสีขาวผมไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะจำชื่อไม่ได้นะครับ ก็ผมยังไม่แลกนะครับตอนนี้ผมก็มีสติกเกอร์อยู่ประมาณ30กว่าชิ้นหรือว่า40กว่าชิ้นเนี่ยจำไม่ได้ครับผม นะ ก็ยังไม่แลกครับผมนะผมยังไม่อยากทำนะครับผม ก็ผมจะทำไอ้ทีมของผมให้เสร็จก่อนนะครับก็ที่เหลือผมก็ค่อยมาทำเป็นร่าง Master ทีหลังนะครับผม นะ ก็เอาใบแม็กกันดีกว่านะครับคิดว่าน่าจะเอาใบแม็กนะครับก็เอาหินนะครับ ไม่รู้ว่าหินจะพอหรือเปล่าลองดูก่อนนะครับ มาเอาหินสัก ลองสัก2ชิ้นดูก่อนนะครับผม หินกิราติน่าเนาะ ผมจำได้ว่าผมจำได้ว่ามีหินอยู่นะ1ชิ้นบวก4เดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนเนาะ เดี๋ยวขอทีบวกแป๊บหนึ่งครับผม อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โฮของเยอะเกินนะครับ ของตีบวกโคตรเยอะเลย นี่ครับผม บวก4แล้วครับผม แล้วก็อัน นี้ก็กิราติน่าอ้าวไม่ใช่อันเดียวกันเหรอ อ้าว ตายแล้วโอ้ตาย คนละอันเหรอเนี่ยโอ้ ตายแล้ว ผมนี่งงเลยครับผมงงแดกเลย โอ้โฮนี่บล็อกเฮบวก4ที่ผมเพิ่งแลกมาเมื่อกี้ เฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่ามันมี2อัน นึกว่าไอ้อันเนี้ยพอบวกปุ๊บกลายเป็นบวก4ปุ๊บมันจะกลายเป็นชิ้นเดียวผมคิดอย่างงี้นะผมไม่ได้ดูตรงนี้เลยนะ โอ้โฮตายแล้ว นะครับ ไอ้ยะ เฮ้ยผมว่าผมไม่เอาดีกว่านะครับผมเอาแค่ใบแม็กดีกว่านะครับ น่าจะไม่พอนะผม ตายแล้วท่านผู้ชมผมว่าจะเอาหินสักหน่อย โอ้เสียดายเลยครับผม นะผมจำสลับกันนึกว่าอันเดียวกัน โอ๊ย ต้องใช้อีกประมาณ 1,000 เพชรดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าผมจะแลกใบแม็กได้ถึง 1,000 เพชรหรือเปล่านะครับผม นะ อย่างอื่นผมไม่เอาแล้วนะ หินก็ไม่เอาแล้ว โอ้โฮ เสียดายมากเลยอะ ปิกาจูก็ไม่ได้ หินก็ไม่ได้ โอ้โฮ ใช้โคตรเยอะเลยอะนะ รอกิจกรรมหน้าแล้วกัน กิจกรรมนี้ก็เอาไว้ทีหลังนะครับ เอาใบแม็กดีกว่านะครับ เอาไปเพิ่มพลังให้โปเกมอนน่าจะสำคัญกว่านะครับ น่าสำคัญสำหรับผมตอนนี้กว่านะครับผม แลกมาครับผม 32 ชิ้นครับผม ดูดิว่ามีเท่าไรแล้วนะครับ ไหน ไหน อยู่ไหนวะเนี่ย หาไม่เจอ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ อันนี้คะแนน โอ้ ผมจำไม่ได้ครับ หลง ๆ ลืม ๆ โอ้โฮ เยอะนะเนี่ย 1,400 เลยเหรอ ไอ้ยา มาครับผม จะแลกให้ถึง 6,000 นะครับ 6,000 เพชร ต้องใช้ให้ถึง 6,000 เพชรนะครับ จะได้ไอ้แผ่นซีดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เอาอะไรแลกดี อันนี้แล้วกัน ไปให้หมดครับผม บวก 1 ไปให้หมดนะจ๊ะ เดี๋ยวเอานี้ก่อน เอานี้ก่อน เอานี้ก่อน เอาอันนี้ให้หมดก่อน เดี๋ยวค่อยไปทางนู้นนะครับ มา 500 กว่าชิ้น โอ้โฮ ได้ 2,000 เลยเหรอ ยากจัง มา ไปจัดกันเลยดีกว่านะครับ จัดไปแม็กต่อกันผม เดี๋ยวค่อยมาทยอยเอาคืนกันนะครับ มาไปแม็กจ้า ไปแม็กจ้า ลูกรักของลูก ลูกรักของผม เอาให้หมดครับ ได้สัก 10 กว่าใบก่อน โอ้โฮ คุ้มไหมเนี่ย คุ้มไม่คุ้มไม่รู้ แต่ต้องเอาไว้ก่อนนะครับผม อันนี้ด้วย อันนี้เอาไปให้หมดนะครับ 1 ขีดไปให้หมดนะจ๊ะ 2 ขีดด้วย อันนี้ 3 ขีดด้วย อันนี้เพิ่มแต้มเฉยๆไม่เอานะครับ 1 ขีดครับผม อันนี้ก็เพิ่มแต้มเฉยๆนะจ๊ะ ไป อันนี้ด้วย 3 ขีดนะจ๊ะ อันนี้ 1 ขีดก็พอจ้ะ 3 กว่าชิ้นนะ 30 กว่าชิ้น อันนี้ด้วยน้อยเดียวครับผม อันนี้อีก 2,000 ละ ได้ 2,000 ละ เอาคืนได้ 2,000 มา อันนี้อีก เอาให้หมดนะ 1 ขีดให้หมดครับผม 6 ชิ้นก็เอานะจ๊ะ 47 ชิ้นครับผม มา ดูซิว่าผมจะได้ใบแม็กเท่าไหร่นะครับในกิจกรรมครั้งนี้ มา 3 ขีด 2 ขีดอีก อันนี้ไม่จำเป็น อันนี้ก็ไม่จำเป็น ไป นี่วิ่งนะฮะ ความเร็วไป อันนี้อีก 1 ขีดครับผม ความเร็ว 1 ขีด เพิ่มเลือดครับผม 1 ขีดไปครับผม อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย ตีชิ่ง ตีชิ่ง อันนี้อีก ไป นี่ด้วย 40 ชิ้น มีอีกไหม หมดแล้ว ธรรมดา ธรรมดาหมดแล้ว ได้ 4,800 ครับผม ไอ้ยะ 4,800 ตัวอื่น เอาแลกอีกไหมเนี่ย ไอ้พวกนี้ อ่ะไปเอาให้หมดนะ1ขีดไปให้หมด ไหนๆก็ไหนๆละ นี่ด้วยอันนี้ด้วย อันนี้อีกไป นี้ด้วย อันนี้ครับผมอ่าฮะ นี่ไงนี่ไงน้ำธาตุน้ำ อันนี้อันนี้ไม่เอา อันนี้ดาวเก็บไว้ไอ้พืชเก็บไว้นะฮะ มา500 500นะจ๊ะ 5,000ดีโอ้ยพูดผิดพูดถูก มา80กว่าชิ้น80ครั้งละ9 90 100ครับผม มาโอ้โห108ครับผม มาดูดิว่าผมได้เท่าไหร่เนี่ย ไหนใบไม้ของผมได้เท่าไหร่โอ้โห2,100 2,190ครับผม แม่สุดจัดประหลัดบอกจะเอาไปใส่ตัวอะไรดีเนี่ย <laughs> โอ้ยคิดไม่ออกว่าใส่ตัวอะไรดีนะซื้อมาเฉยๆครับผมเก็บไว้ก่อน ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเอาใส่ตัวอะไรดีนะฮะ รอไว้ก่อน อันนี้ด้วยเปิดครับผม ของฟรีนะ30ใบไม่ฟรีหรอกใช้เพชรไปเกินนะฮะ มา ดูดิได้ไอ้ธรรมดาไหม อันนี้ สักนิดสักหน่อยฮะ11ชิ้น โอ้โห22เองเหรอโคตรน้อยเลย เอาอะไรไปดีเนี่ย อันนี้ไม่ได้แล้วอันนี้ก็ไม่ได้สติกเกอร์ไม่ได้ เอาอะไรแลกดีเนี่ย ตายละ อ่ะลองแลก2ขีดสักนิดสักหน่อยแล้วกัน นะฮะ เอาให้มันพอมีใช้ก็พอ มา2ขีด อันนี้ถ้าจะไม่ผิดมัน เป็นเพิ่มแต้มเปล่าวะจำไม่ได้ เอาเก็บไว้ก่อนแล้วกัน นี้ด้วยไป2ขีด อ่าฮะ อ่าฮะไปให้หมดครับผมอันนี้เพิ่มแต้มนะ นี่ไปให้เหลือสักประมาณ20ครับผม12 22 12โอเค แล้ว นี้17ครับ ไปต่อ เอาอะไรอีกเรียนเนี่ย นี้ด้วย10 7เฮ้ย อันนี้ก็6นะฮะอันนี้6ชิ้น อันนี้เอา โอเค เอาอะไรอีกดีเนี่ย เดี๋ยวก่อนเอาอะไรอีกดี จะพอไหมเนี่ย17เอ้ย 1,700 เอง จะได้สักกี่ชิ้นเนี่ยคราวเนี้ย จะหมดแล้วอะของแลกผมจะหมดแล้วอะทำไงดีเนี่ย โอ้ น่าจะพอแค่นี้แหละมั้งของแลกเนี่ยน่าจะหมดแล้วแหละ ดูทรงแล้วก็ อันอื่นก็เก็บไว้ไปทำไอ้ของโปเกมอนของผมนะครับก็ พอแค่นี้แหละอันนี้ก็ไปสักนิดสักหน่อยนะครับโอเค นะครับน่าจะพอแล้วล่ะ ก็แลกกันครับผมมาแลกแบบมีอีโก้นะ โอเคหมดแล้ว126ครั้งนะครับผม ก็ยังไม่ถึง 6,000 เพชรเลยอีก800เอาอะไรดี ใช้อะไรดีเนี่ยอีก800เพชร ตายแล้วหาเรื่องให้เสียเพชรอีกแล้วโอ้โฮ เอาไงดีเนี่ย ของก็ไม่พอแล้วอะ ตอนนี้ผมมี 2,371 ชิ้นนะครับ ใบแม็กของผมก็โอเคนะก็น่าจะแลกเพียงเท่านี้แหละนะครับ ก็จะแลกอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วอะเสียดายครับผม เซ็งเลยอะโอเคคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไปติดตามชมกันนะผมโอเค see you ครับ Goodbye.